ดีครับเปิดจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม แดดลมลมตกกับ ป่าดีดี มาวิ่งเล่นกับเสียโดนะครับผม ตะกี้พอปล่อยตึงกับก็เห็นแผลอยู่ฝั่ง ถนนฝั่งหน้าบ้านน้องอุ้งอิงนะครับโอ้วิ่งออกไปแบบไม่มองอะไรเลยครับ เอาไม่ทันครับ ดีรถมอเตอร์ไซค์น้องก็ไม่ได้ง่ายครับจะรอให้โอ้ย อืม เกือบไปครับ เลยต้องพามาล่างบ้านเลยครับ มามาดีดีมา มานี่มา มาเร็ว นี่ครับปล่อยใหญ่ดับ กองไม้นะครับเป้าต้าน ลุงเดียก็ไม่เคยเห็นครับ เนี่ย กองยาวแบบนี้ครับเห็นตามนะครับว่า จ่ายดินกลบอีกทีแล้วก็ เป้าตำต้านอันนะครับ ก็ไม่รู้ทำแบบไหนกันลุงเดียทำไม่เป็น อืม อืม ให้เล่นหน้าบ้านไม่ได้เลยครับไม่ระวังรถเลยน้องก็ไม่รู้จักเลยครับ วิ่งไม่คิดชีวิตอย่างเดียวครับ นี่ต้องพามาเล่นกลางทุ่งนาแบบนี้ครับ เปลื้อแป๊บเดียวกับหน้าบ้าน นี่ครับ นี่ที่ปล่อยใหญ่ตัดวายตัดวายนะครับ แล้วถึงกระดับเป่าต้าน โอ้ นี่ต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ <laughs> ต้องมีเทคนิค เราคนรุ่นใหม่ทำไม่เป็นครับ เนี่ยครับ ตามแกนะครับ แกว่าดับกองวายกองวายอัดให้มันแน่นอย่ามีอากาศเข้าไปครับตรงไหนที่ว่ามันห่าง แล้วก็เอาดินกลบแล้วสงสัยอาจจะมีแกลบครับ เปลือกข้าวนะครับผมโปบน อืม โอ้นี่กองยาวเลยครับ โอ้นึกภาพไม่ออกลุงเดียวว่าแบบไหน แต่คาดว่าน่าจะประมาณนั้นครับ นี่บรรยากาศแดดร่มลมตก วิ่งตามไม่ทันครับตะกี้ลุงเดีย พอปล่อยเขาแกเชือกพอดีครับผม แกเชือกตึงเขาก็วิ่งเลยครับ แต่กลุ่มไม่ทันดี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  พอดีเราช่องเช้าแบหน่อยช่องตัวอยู่อยู่ฝั่งนู้นฝั่งดันนู่นพอดีครับผมวิ่งโอ้ยา อ่าดีมอเตอร์ไซค์ครับผม น้องก็เว้นก็เบรกง่ายครับ อันถ้าเป็นรถยนต์แบบมาระยะประจันจิตกระโดนครับตะกี้ วางไม่ทันครับ เนี่ยก็เลยต้องกักบริเวณครับไม่ปล่อยปลำเปลือ ถ้าปล่อยปลำเปลือเห็นแล้วครับดีดี เจ็บแน่ อืม อากาศครึมๆครับมันเหมือนมีลมเย็นพัดนะครับผมเหมือนเหมือนกับว่าฝนตกต่างไหนนะครับผม <laughs> นู่นแบบตำ <laughs> ไม่สู้ไม่สู้ แล้วลูกวัวตัวนิดเดียวนี่ครับ ไม่สู้ เอาเลยเอาดิ <laughs> นี่วิ่ง <laughs> ดีด ลูกวัวดีตักหลัง เออ ไม่ไม่กล้า ไม่กล้า แต่อยากเล่นครับก็ แต่ไม่กล้า คือสัญชาตญาณวัวเขาก็คือ แต่ได้ข้ามาทางหลังเขาใจข้าหลังดีดอยู่แล้วครับผม วัวเอ้ยพวกหมาได้แบบนี้ครับหมาก็เหมือนกันนะครับผม <laughs> ยองยองยอง หมาก็เหมือนกันนะ ก้าวต่างหลังไม่ได้นะครับดีดป๊อกเดียวเลยครับ <laughs> คือมันเป็นสัญชาตญาณในการป้องกันตัวเขานะครับ <laughs> ซึ่ง อย่างหนองม้าอย่างตัวหนักวันนี้ก็คือ จอบเข้าถังลั่งอยู่แล้วครับออมออมตามลั่งถังลั่งนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นม้าดูดูบางตัวก็มันกระโจนไส้ด้านหน้าเลยครับตัวดูดูมันจะไม่สนครับ แต่รอยละเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ จะออมต่างด้านล่างครับไม่ว่าจะกัดคนอะไรก็เหมือนกันครับผม จะงับก้าครับผม นี่สัญสัญชาตญาณของเขานะครับผม <laughs> เราบางทีเดินเดินเราคิดว่าไม่ไม่เป็นไรไหมครับ พอว่ามาเขาจะหนิงหนิงหนิงเขาจะมอง พอเรา หันหลังให้หรือว่าเปลือเดินต่างหลังปังเดียวครับงับก้าทันทีครับ มีแค่ไม่บางตัวครับที่กระโจนใส่ข้างหน้าเลย <laughs> นี่ลูกวัวน้อยนะ <laughs> ยังไม่กล้า มาดีๆไปไป ไปไป จะมืดแล้วไปดีๆมามา ไม่รู้ไปสนอะไรแล้วครับ กันเงียบแบบนี้ไม่รู้ไปเจออะไรแล้วครับที่ไหนบอ ดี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  น้อง มาเร็วมามาเจออะไรอีกมา ส้นอยู่ไม่หนิงเลยไปไป มาไป มามา ไปบ้านไปบ้านมาเร็วมาไปแล้ว มาไป ไปแล้วเขากลับบ้านแล้วมาเร็วมา ดีดี <coughs> บรรยากาศเย็นๆครับไม่ใช่หนาวนะครับมันเย็นๆเหมือนกับฝนตกนะครับ อากาศเย็นแบบเหมือนฝนตกนะครับ นี่ถ้าบวกลมไปกันเรียบร้อยครับนี่ดีลม ไม่มีแล้วนะครับ มาเร็วดีๆมามามา ไปแล้วไปแล้ว มาเร็วมามามาดีๆ ยังอีกยังอีก มาเร็วมา มาเร็ว มา ดีๆมาเร็วมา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  มาเร็วมามามา มามาไป เดินนำหน้าก่อนไป เดิน นี่นะครับน้องตึงทุก กักบริเวณกับปล่อยปลำเปลือไม่ได้เพราะได้ครับ วิ่งไม่ระวังเลยไม่สนเลย มานี่มา นี่นี่นี่ มาดูมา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  มาดูมามามา มาดูมา มาดูมา อืม นี่ก็อัปเดตบรรยากาศนะครับก่อน ก่อนมืดนะครับแดดร่มลมตก มามา เออใต้ชี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ปล่อยน้องเล่นแบบที่ว่าไม่เฝ้าไม่ได้เลยครับ ขนาดว่าเฝ้าอยู่กับเรากันครับยังเอาไม่ทันครับ อันตรายอันตราย ให้น้องก็โตกว่านี้นะครับผม หรือว่า ให้โดนสักที <laughs> ได้รู้จักกลัว ได้รู้จักระวังตัว เหมือนกับเราหัดจักรยานนั่นแหละครับ ถ้าได้ลมสักสักทีก็คือ <laughs> เป็น เนี่ยวันก่อนวัวตัวตัวนี้ วิ่ง <laughs> ไปน้องไป โอเคเดี๋ยวพาดีๆไปกินน้ำไปได้ก่อนนะครับผม บ่ใหญ่กะ วัวก้าวของนะครับปกติ ถึงเวลาเลย สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านของอุ๋งอิงนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณาครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม